วิกเตอร์ ยิ้มแล้วว่ะยิ้มรอเนี่ย ยิ้มรอเนี่ย ยิ้มรอเนี่ย หน่อย ยิ้มรอเนี่ย ยิ้มรอใจมาไม่เนี่ย มา เอายิ้มรอบัดหนึ่ง ยิ้มรอเนี่ย เตอลูกเห็นหยัง หืลูกเห็นหยัง ลูกเห็นหยัง ลูกสิคว่ำหมา ไอ้ ไอ้สิคว่ำหมาลูก หื อุ้ย เอ้ย ลูกสิคว่ำหมา
เฮ้ย ลูกไป ลูกไปยับรถเข้าอีกไป สุไปทางหน้าแล้วถอยนะให้มันแอบแอบฝ่านี่ฮะนะไม่เป็นดีแล้วรถเขาเที่ยวว่ากูรำคาญ
ลูกสิคว่ำหมา
เซะเข้าไปแล้ว
มา
เอฟเอฟ
เอาเอาตายตายตาย ลูกสิคว่ำหมา
อนามัยดี
เฮ้ย เฮ้ยจะคว่ำแล้วหวะ บ่
นึกว่าไปกินเบียร์ซะ ลูกกินข้าวแล้ววะซะ ไอ้ตุ้ยกับเมียก็หาเขาออก ก็เดี๋ยวว่ารู้จักเก็บ
ยิ้มหวานเนี่ยลูก ไอ้ วิกเตอร์ Good morning. Good morning. Hello. Good morning Victor. เฮ้ย เฮ้ยยิ้มรอเนี่ยลูก ยิ้มรอเนี่ย โดย โอ้ย อารมณ์ดีแท้ นั่นน่ะ เอ้ย ยิ้มรอแท้เอ้ย ช่างนี่ Good morning. Good morning. Victor, good morning. ช่างนี่ Good morning.